อันนี้รู้จักรู้จัก
อยากเป็นเด็กผู้ชายเดี๋ยวโซฮะ
รู้จักแฟนพี่ไหม แฟนพี่ชื่อว่าถนน สนใจเป็นลูกพี่ไหม
ฮะ
สนใจเป็นลูกพี่ไหม อย่างนี้เราก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นได้ละ มีม้ามีป้า มีลูก อยู่ปะเนี่ย
อะไรอ่ะ
พาลูกมารู้จัก
สวัสดีครับ
ฮะ
มาหนน
ไม่ต้องมาไหว้ด้วย
บอกไว้ว่าเดี๋ยวหนูเอาไก่ทอดให้กินหนูซื้อไก่ทอดให้กิน
เจ๊คุยกับตังกวยยังอ่ะ
เดี๋ยวหนูซื้อไก่ทอดให้กินแล้วก็ชานมไข่มุกด้วย
อันนี้ไม่อันนี้มาจากกูคนเดียวเหรอ
ใช่ครับ มาจกปูนคนเดียว พี่ภูผาก็มาคนเดียวใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับมาคนเดียวครับ
เป็นไงเหงาหรือเปล่า
ไม่เหงานะไม่เหงา
อ่าโอ้รถคุณปู่ซะด้วย
แล้วถ้าเหงาอะอยู่กับเราได้ไหมอะถ้าเหงาอะ
อะ
ถ้าเหงาอยู่กับเราได้ไหม
ได้ถ้าเหงาก็อย่าเป็นเพื่อนได้
ฮะ ตัวเล็กตัวเล็กเรียกตัวเล็กได้ปะ
ได้ครับ ถ้าเหงาเดียนอยู่เป็นเพื่อนได้
อืมใช่ครับ ไหนๆลองกอดกอดพี่ดิ
ฮะ
พี่เหงาไงพี่แบบต้องการ
อ่า
คนกอด
นี่ไง
เออเราจุ๊บมั่วเป็นไหมจุ๊บมั่วอะไรเงี้ย
ฮะ
จุ๊บจุ๊บมั่วให้ฟังหน่อยได้ไหม
จุ๊บมั่วเหรอครับ
ครับครับจุ๊บมั่วให้ฟังหน่อย
แบบอืมอะอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ว้าว มันต้องจุ๊บมั่วได้วยเหรอ
แต่เสียงเราไม่เหมือนเด็กผู้ชายนะเสียงเราเสียงเด็กผู้หญิงอะ
ฮะ
เด็กผู้หญิงผมสั้นอะไรเงี้ย
เดี๋ยว ไม่ยอนเป็นเด็กผู้ชาย
อันนี้รู้จักรู้จัก
ยอนเป็นเด็กผู้ชายยอนโซฮะ
รู้จักแฟนแฟนพี่ไหม แฟนพี่ชื่อว่าถนน
พี่ถนนที่เป็นเพื่อนพี่ดิแลนใช่ไหมะ
ใช่ครับเป็นแฟนพี่เอง
อ่าพี่ถนน รู้ผ่านๆว่าเป็นเพื่อนพี่ดิแลนเคยเจออยู่แค่ครั้งสองครั้งเอง
เราเป็นน้องพี่ดีแลนเหรอ
แฟนพี่ถนนใช่ครับ นี่เดี๋ยวโชว์บัตรประชาชนให้ดูเลย
อันนี้นี่เออเราปลอมเป็นผู้หญิงได้ไหมแบบปลอมปลอมเป็นผู้หญิงอะแล้วลองทำแบบสวัสดีค่ะสวัสดีแบบสวัสดีค่ะได้ไหมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ครับใช่
ทำไมต้องปลอมเป็นผู้หญิงอะ
ไม่ก็เราเหมือนผู้หญิงไง ตอนแรกพี่แยกไม่ออกนะเนี่ยถ้าเราไม่บอกว่าเราเป็นผู้ชายอะ
อ่า เป็นเด็กผู้ชายเนี่ยหนูจะโชว์บัตรประชาชนให้ดูแล้วแบบเมล
8 ขวบก็ไม่เด็กนะ8 ขวบนี่อยู่ปออะไร
ปหนึ่ง
โอ้ยปหนึ่งแล้ว
ใช่ เพิ่งขึ้นปหนึ่งเลย
ไหนลองจุ๊บจุ๊บมั่วให้ฟังอีกรอบจุ๊บมั่วให้ฟัง
ฮะ
เดี๋ยวเราจุ๊บมั่วให้ฟังอีกรอบหนึ่ง
จุ๊บมั่วอีกรอบเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมต้องจุ๊บมั่ว
ไม่อยากฟังอยากฟัง
จึงอะ
โอเคครับโอเค อันเรามีเบอร์ไหมมีเบอร์ไหม
เบอร์เหรอครับ49478
เราอยากเล่นแก๊งไหมเนี่ยเรามีแก๊งหรือเปล่าไม่มีแก๊งใช่ปะ
ไม่มีแก๊งครับเป็นประชาชน
ดีออนหรือดีออนนะ
Deon DEON ครับ ฮัลโหลครับพี่90รับทำเหล็กหรือเปล่าเอาเยอะไหม1,000เหรอครับเอาที่ตู้ไหมเดี๋ยวหนูเอาให้ น่าจะมีใช่น่าจะมีอยู่1,000เอ๊ะ ไม่งั้นก็พรุ่งนี้ได้ไหมเดี๋ยวหนูไปทำเพิ่มให้ก่อน ได้ครับ90ก็ได้ครับ ได้ครับ พี่ก็ต้องไป AirDrop ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า เอ้ย แก๊งเดียวกับพี่90นี่
ใช่ครับใช่ใช่
ฮัลโหลครับพี่90พี่รู้จักพี่ภูผาหรือเปล่า พี่90ได้ยินยอนไหม รู้จักพี่ภูผาหรือเปล่า ใช่พี่ภูผาบอกว่าเป็นแฟนพี่ถนนอ่ะเออน่าจะใช่เลยเหรอ กุ๊กกิ๊กกันอยู่ด้วย อ๋อ อุ้ยชุดคู่ด้วยเหรอ เออ โอเคครับโอเค เนี่ย พี่ภูผาเขามาตกปูนที่เดียวกันน่ะเขาก็เลยถามชื่อให้จุ๊บมั่วอะไรก็ไม่รู้ด้วยเนี่ย
อย่าไปบอกหมดดิ
ฮะ
สนใจเป็นลูกพี่ไหม
ฮะ
สนใจเป็นลูกพี่ไหม
หนูมีป๊าป๊ากับหมาม่าแล้วอ่ะดิ
ลูกบุญธรรมไง
ลูกบุญธรรมเหรอ เป็นลูกบุญธรรม แบบเก็บมาเลี้ยงเนี่ยเหรอครับ
ไม่ใช่ลูกบุญธรรมอะไรเงี้ยไม่ใช่เก็บมาเลี้ยงดิก็คือแบบ
อ้าวลูกบุญธรรมคือแบบเก็บมาเลี้ยง
ไม่ลูกบุญธรรมเขาไม่ได้เก็บมาเลี้ยงก็คือเอ็นดูอ่ะอะไรปะเอ็นดูอ่ะ
อ๋อ อ๋อเอ็นดูหนูก็เลยเป็นลูกบุญธรรม
ใช่ แต่ถ้าเป็นลูกพี่ต้องเรียกว่าม้าหนนนะ
แล้วแบบหนูต้ องเรียกม้าหนน
ใช่เรียกม้าหนน
อ่าเป็นลูกบุญธรรม
ไอ้ลองเรียกดิเราเรียกหมาม่าหนน
มัมมันนน
หมาม่าหนนครับไอ้
มัมมันนนครับ
หมาม่าหนนค่ะพูดดิ
ฮะ
หมาม่าหนน
มัมมันนนครับ
เรามีอาวุธยัง
อาวุธ นี่
เอาจีดีไม้กอล์ฟเลยเหรอ
ดีเอาจริงเลย
เล่นเป็นไหมเนี่ยมีเล่นเป็นไหมเนี่ย
ไม่เป็นอ่ะ เอาไว้ตีซอมบี้อ่ะ
เดี๋ยวรอหมาม่าหนนมาเดี๋ยวพาไปรู้จักเดี๋ยวพาไปคุยกับหมาม่าหนน โอเคไหม
โอเค
อันสรุปจะเป็นแล้วจะเป็นลูกไหม
ฮะ
เป็นลูกไหมเป็นลูกบุญธรรมไหม
เป็นลูกบุญธรรมลูกเก็บมาเลี้ยงไม่เอาไม่เอาเป็นลูกบุญธรรมแต่เป็นลูกเก็บมาเลี้ยง
ฮะ ลูกเก็บมาเลี้ยงไม่ได้ เดี๋ยวนี้ ลูกคนแรกเลยวันนี้น่ะรู้ปะเนี่ย
ลูกคน
ให้เวลาไปคิดให้เวลาไปคิด ถึงถึง
ให้เวลาไปคิด มันต้องเล่นด้วยกันก่อนแบบอยู่ด้วยกันก่อนหรือเปล่า
ถึงพีคไทม์
ต่อหมูซ้ายนะครับ
พลิกไทม์เลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ก็เจอกันครั้งแรกก็เรียกว่าไงอะ ถูกชะตาไง
ถูกชะตา ถูกชะตามันเจ็บนะ
แต่ไปเลี้ยงเป็นลูกต้องเลี้ยงดูพ่อ
มันโดนตา
ได้ผมส่งท้ายเสร็จแล้วผม
แม่นะเข้าใจไหม
เป็นลูกเลี้ยงดูพ่อแม่ด้วย
บอกเวลา
ใช่ครับ
ตอนนี้ตลอยังไม่พอ
แล้วหนูจะไปเลี้ยงดูใครได้
แต่ถ้าเป็น ลูกพี่อ่ะพี่เลี้ยงดู แต่พี่ขอเคลียร์หนี้เสร็จก่อน หนี้ก็เหลือวันเนาะไม่เยอะเท่าไหร่ประมาณ6-7 ล้านประมาณนั้น
หกโอ้ย6-7 ล้านก็ เดือนเดียวก็หมดแล้ว พูดไปงั้นแหละ
แล้วสรุปเป็นไหม
ถึงพีคไทม์ไม่ใช่หรอ
ได้ได้เดี๋ยวไม่เดี๋ยวรอมะ
เนี่ยเดี๋ยวหนูเอารถไปเก็บเลย
เดี๋ยวรอม้าเราก่อนเดี๋ยวรอม้าเรามาก่อน
ไปเล่นด้วยเลย รอมาก่อนด้วย
แต่ว่ายังไม่ได้คบกันนะนี่แค่เป็นแฟนกันวันเดียว
เป็นแฟนกันวันเดียวได้วยวันนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่เป็นแฟนกันวันเดียวยังไม่ครบวัน
ยังไม่ครบวันด้วย
ใช่ครับ ถ้าจะเป็นแฟนกันจริงต้องรอเอง4-5
เออ
ปีอ่ะเขาบอกเงี้ย
โอ้โห นี่ก็แบบเป็นหม่าม้าไม่ได้นี่ก็ยังไม่ได้คบกัน
ม้าวันเดียวไงม้าวันเดียว
ม้าวันเดียวอ่าแล้วเป็นป้าวันเดียวด้วยใช่ไหม
ลองดูก่อนไปล่าม้าวันหนึ่งเอ้ยป้าวันหนึ่ง
อ่ะ
โอเคไหม
อ่าได้ได้ครับได้
ได้ครับ
แบบป๊าป๊าวันเดียว
แล้วต่อจากนี้ไปเรียกป้า โอเคไหม อะลองเรียกป้าสิ
ป๊าภูผา
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เรียกเรียกเรียกดี
ดีๆยังไงอะ
ๆป้าผู้ผ่าครับอย่างเงี้ย
ป๊าภูผาครับ
ครับอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
อุ้ยมันตกกันแล้วจกเลยจก เลย
ตำรวจมาแล้วเด้อ พี่คิวเดี๋ยวจกหลุมนอกก่อนได้นะพี่
งั้นหนูไปจกปูนด้วยได้เปล่า
ได้ครับ
เอาเลย
แล้วต้องพาป๊าไปจกรูปในนะรูปในรูปแก๊งก่อน เดี๋ยวจกรูปนอกก่อนก็ได้
หลุบในคืออะไรอ่ะ
รูปในก็พวกตึกใหญ่ รูปหมูอะไรเงี้ย
หลุบหมูมันไปไม่ได้
ไม่ก็จกให้ป๊าได้ไงจกให้ป๊า ช่วยป๊าจกอะ
ไม่ใช่ไหมอ๋อได้ครับได้ รู้แล้ว แล้วอันนี้อ่ะ
ไปเก็บ เอาไปเก็บไปเก็บเอ้ยเดี๋ยวจบไปก่อน
ครับ
เอางี้เดี๋ยวป๊ารอที่สุขุมวิทจกปูนไปก่อนโอเคไหม
รู้เลย
อะ เอางี้เดี๋ยวถ้าจกปูนเสร็จเดี๋ยวป๊ารอที่ทองหล่อโอเคไหม
เดี๋ยว ทองหล่อจกปูนเสร็จคือตรงไหน
เดี๋ยวเราไปวนจกปูนให้ครบก่อนโอเคไหม
โอเค
ครับ ได้ลูกวันเดียว ได้ลูกวันเดียวมาแล้ว อย่างนี้เราก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นได้ละ มีม้ามีป๊า มีลูก ใช่ปะ อย่างนี้เราก็เป็นครอบครัวเต็มตัวแล้วใช่ปะ
A few moments later.
ขอแบบอ่อนๆนะลูก
อ่อนอ่อน ฮัลโหล
มือทรงนี้มือชัวร์
ฮัลโหล ฮัลโหล
เอาใส่ไว้ในตู้ก็ได้แล้วก็บอกจำนวนนะแล้วก็ไปต่อคิวเอาก็ได้
ใครจะเอาก็เอาเลยครับผมไม่เอา
ใช่บอ
ฮัลโหล
แบ่งกัน
นี่ไงตู้อยู่ตรงนี้
เวอะเออ
เอา400,000ใส่
ฮัลโหล It's me Where are you เดี๋ยวลองไปอึงอ่างกะปีกระเปาะ อะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อยู่ปะเนี่ย
อะไรอ่ะ
พาลูกมารู้จัก
สวัสดีครับ
ฮะ
ฮะ ไม่หา อยู่นี่ไม่หาเลยเลย
อะไรนะ
พาลูกมาให้รู้จักเขาอยากมีม้า
ลูกค้าเหรอ
ไม่ลูกของเราสองคนไง
ลูกม้าด้วย
ฮะ ไม่
ทำไม
มีใครเอากัญชงหรือเปล่าไม่เอาเอานะ
4 คูณ 100ก็
ลูก
อะไร
มีนะ25 อันอ่ะ
ลูกวันเดียวไง
ใครจะเอาก็จกเลย
ให้ โอ้ย50 โล
เพิ่งจะอายุ18จะไปมีลูกได้ยังไง
ผมขอนี่ผมขอ
บ้าหรือเปล่า
มีได
กัญชง้
ลูกบุญธรรมไง
เอาไปเลยอาจารย์เอาไปเลย
ใครอ่ะ
บอกชื่อเข้าไปลูกป้า
เอาไปเลยเอาไปเลย
ผมจะเอาไปคราฟยา
ดิออนครับ
เดี๋ยวไทยเทค่อยแบบอาจารย์ค่อยรับเงินน้อยสุด
อะดีออน
ชื่อดิออน
เทที่ขายแบ่งกันอาจารย์
รู้จัก
ดิออนชื่อดิออน
โอเค
นามสกุล
กลับไปวางที่เดิม
โชว์บัตรประชาชนเลย
ก็เราพูดแล้วนั่นเองที่เราพูดบอกอ่ะบ้านแต่นี่มันไม่มีใครต่อคิวกล่อง
คุณไหมครับ
แล้วที่เดี๋ยวพี่
นามสกุลคุณเนาะ
เรเวลไว้ป่ะ
คุณไหมครับ
ไม่กล่องตีอาวุธแล้วเหรอมอง
แลดีแลนอะ
เป็นน้องชายครับ
ไม่คือไม่มีคิวแต่มันก็ต้องเอาปูนกับเพชรไปส่ง
น้องแท้
มันไม่มีระบบแบบ
เป็นน้องชาย
ไม่มีส่งแล้วอ่ะ
น้องแท้ปะ
น้องแท้คืออะไร น้องแท้คืออะไรครับ
เราแท้ๆแบบลูก
คานตาม
แม้ถ้าเราจะเอาเอ็กต้าแล้วก็แค่จองคิวซื้อของไว้
เป็นน้องนามสกุลเดียวกันเป๊ะ
เราก็ได้ของจากที่เราส่งไปเป็นคิวของเราอยู่ดี
อ้าว
น่ารักดีนะคนนี้
น้องเป็นน้องถ้าสมมติว่าน้องเป็นน้องเล่นอ่ะไอ้มันก็ต้องมาเป็น
มันจะซื้อราคาเต็มนะ
ลูกบุญธรรม
แลกอาวุธนะ
โอ้ได้เล่นล่ะ
เพราะที่เราทำกันทุกวันเป็นส่วนลดไง
นี่เขาจะมาให้เราลองเป็นลูกวันหนึ่งไงเราอยากจะได้มีการมีลูกมันเป็นยังไงใช่ไหม
ไม่มี
ครอบครัวที่สุขสันต์
มีครับมีครับ
ไม่มี
อ้อนมาไปอ้อนมาไป
ใช่ครับหนูน่ารักนะมีนะมัมมัมอ่ะอย่าเดินหนีอย่าเดินหนีอ่ะ
เอาลูกอ้อนขนาดนี้ยังไม่รับลูกอีกเหรอ
มีครับไงหนูไง8 ขวบครับ8 ขวบ
โอ้โหเท่ากับอะไรเนี่ย
โอเคครับหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบอุ้ยเธอหวานเจี๊ยบอย่างนี้มา airdrop ทุกวันกลางวัน
หนูน่ารักนะ
อ้อนไปอ้อนไป
อุ้ยม้าโหนน
อ้อนไปเฮ้ย วิ่งท่าเอเลี่ยนด้วยวิ่งท่าเอเลี่ยนอย่าเข้าบ้านเข้าบ้านได้เหรอ
อุ้ยเข้าบ้านได้หรือเปล่า
ตัวเงินแสนไหม
ไอ้โหนนน้องอย่าหนีลูก
เออพี่มาช่วยหน่อยพี่
มี
ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่
นี่เรากดวิ่งท่าอันที่สามอ่ะ
ไอ้หนูเรียกพี่เดี๋ยวพี่จะเองมีม้าสมใจอยากแค่นั้นแหละ
ฮะ
เรียกพี่เดี๋ยวพี่จะไอ้นี่ให้เรียกไม้งอกมาให้
พี่ลิมัส
เออน่ารักมากไอ้หนู
อันที่สามหรืออันที่สองอ่ะอันนี้เหรอ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ไอ้โหนนลูกรออยู่หน้าบ้านน้องมา
มีใครจกอะไรอยู่เนี่ย
ไม่เข้าบ้าน
ซัมเมอร์ไนตี้จก
นี่คุยกับม้าผ่านข้างบนอ่ะคุยข้างบนอ่ะ
ไม่เอกหมูขวา
อันนี้คือหมดรอบแล้วใช่ไหมจะได้รีรอบ
ยังบ่ได้จกเลย
ไม่ใช่ลูก
รอบหน้าก็เลยรีรอบ
ลูกบุญธรรมลูกบุญธรรม
มึงจะ18จะไปมีลูกได้
ลูกบุญธรรมลูกบุญธรรม
แต่หนูแค่8 ขวบเอง
ไอ้สาวก็เลี้ยงไปคนเดียวสิหนูไม่เกี่ยว
ไม่ได้นะไอ้ให้เด็กขาดความอบอุ่นไม่ได้เด็กต้องมี
ขาดไปเลยขาดไปเลยมันต้องโตมาอย่างแข็งแกร่งนะล่ะ
อ้อนไปอ้อนไปเดี๋ยวก็ได้
แม่งกับอีแค่ ขาดความอบอุ่นแค่นี้มันจะโตไม่ได้หรือไง
มากไอ้ดิออนแม่งดุมากน้อง
ตอนพี่จีบ
ไงอ่ะ
ตอนพี่จีบมาเราก็เป็นอย่างนี้เราต้องเข้มแข็งไว้ เป็นลูกวันนี้ต้องเข้มแข็ง
เต็มแต่ง
ได้อ้อนไป บอกไว้ม้าจะดุหนูก็รักบอกไป
มาหนอน
ไม่ต้องมาไหว้ด้วย
เอ้าไปไหนแล้วอ่ะ
ไอ้โหนนอย่าใจร้ายกับลูกโหนนไม่เอาเราเป็นแม่คนแล้ว
มาหนอนครับ
ไม่ใช่ทำไมอ่ะหนนก็ไม่มีแม่ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยอ่ะ
สู้ๆเว้ยทำได้
ฮะ หนนพ่อก็ไม่มีมีแต่ลุง
ลูกจะเอาก่อนไหมลูกจะเอาหมูขวาก่อนไหมลูก
ลุงก็ไม่ได้เลี้ยงพ่อก็ไม่ได้เลี้ยง
แล้วก่อนเลยครับ
แม่ก็ไม่มี
รอรีลูกใหม่
โตได้เลย
ไม่เอา
แม่ใจแข็งแบบนั้นแหละเดี๋ยวก็ใจอ่อน
แล้วก็พิมพ์รอลูกใหม่เลย
อ้าวเหรอ
ใช่ใช่
ต่อไปก่อนก็ได้นะ
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
เพราะมันหมดแล้วป่ะ
หนูต้อง
ดีมัดเอาไปแล้วใช่ไหม
ทำยังไงอ่ะ
ใช่ใช่แล้วก็ไม่อีกต่อ
หนูอยากเป็นมีเป็นมี
มานอนครับไม่ลงมาคุยกันจริงเหรอ
เอาติ้งได้ไหมเสียงเบาอ่ะ
รีบเอาไปละลูก
มานอนครับไม่คุยกันจริงเหรอครับ
ก็ได้ครับแดน
บอกไปว่าเดี๋ยวช่วงนี้มายุ่งๆใช่ไหมเดี๋ยวดิออนดูแลเองบอกไป
เลยอ่ะ
ฮะ ช่วงนี้มายุ่งๆใช่ไหมเดี๋ยวดิออนดูแลเองดูแลอะไรอะป๊าดูแลอะไรอะ
นี่ไงเดี๋ยวดิออนเดี๋ยวดิออน
หมูขวาแล้วกันโทษทีไม่ได้ดูของ
ฮะ ไม่มีไร
ใครเอา
ดูมาคุยก่อนเร็วๆเรามาคุยก่อนเร็ว
ไม่เอา
ทำไมไม่มาคุยกับลูกก่อนเนี่ย
หนูไม่มีลูก
ลูกบุญธรรมไงลูกบุญธรรม ลูกวันเดียว
เออ อายุ18
คุยกันก่อน
บอกไปว่าแต่เป็นลูกวันหนึ่งเอง
อายุเท่าไหร่
เป็นลูกวันหนึ่งเอง
อายุ21
ลูกนี้ครับเจ๊
อายุ50กว่าไม่ใช่หรอ
21
50กว่าเลยเหรอ
มันเปลี่ยนไปแล้วครับมันเปลี่ยนไปแล้ว
ได้จบไหม
ยังไม่ได้จบเลยครับกำลังมาจบ
ฮะ
นั่นแหละอันลูป
อายุเท่าไหร่นะ50เลยเหรอ
บอกไว้ว่าเดี๋ยวหนูเอาไก่ทอดให้กินหนูซื้อไก่ทอดให้กิน
เดี๋ยวหนูซื้อไก่ทอดให้กินแล้วก็ชานมไข่มุกด้วย
ใครบอกอ่ะ
นี่ แบบไก่ทอดกับชานมไข่มุก
โอเควันนี้วันแรกแหละคงใจแข็งอยู่เดี๋ยวพาลูกมาหาทุกวันเดี๋ยวก็ใจอ่อน ใช่ไหมล่ะ ไอ้เต้า
ใช่ไหมล่ะ
มีใครจำเพื่อนที่มา airdrop ได้ไหมครับ
ชานมไข่มุกวันละแก้ว
ชานมไข่มุกวันละแก้ว
ไนตี้หม่องเล
ใจอ่อนยังใจอ่อนยังวันละแก้วอ่ะ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
โคตร
ในวอ
เอาประตูเลยเรา
ก็น่าจะในวอลเนาะ
ประตูเลย
ในวอล
ใครที่ไปแล้วไม่ได้เข้าวออีกไหมอ่ะมีเหลือแค่นี้
ตัด
เข้าไม่เข้าไม่เข้าให้มาโคตรตัดยอดแค่นี้
ลงมาหรือยัง
เข้าไปหาเลยเข้าไปหา
ผมจะตัดยอดแค่
เนี่ยมาแล้ว
ไม่เข้าไม่ได้
ตัดภูผา
นู่นนู่นนู่น
ไหนอ่ะ
ขาไม่มาเนาะ
นี่นี่
เฮ้ยมันไปดิไปปะวะ
ว่าไงพี่
ไปมันไปผมจำได้อยู่
ไปมันไปกับผมมันไป
งั้นผมแคปรายชื่อไปก่อนละกัน
เนี่ยลูกไม่มีเนี่ยลูกไม่มีปั๊มมาไปเจอแถวกองปูน่าสงสารนะ จกปูนคนเดียวด้วย
คุยผ่านอันนี้ได้ใช่ไหม
คุยได้คุยได้
ไม่ได้ยินอ่ะอ๋อ
ขอปูนรูปหนึ่งได้บอ
ขอปูนลุมอะไรอ่ะ
ได้เลยครับจดได้เลยตอนเนี้ย
มี10 คนพอดีถ้วนเลยได้คนละ30,000เนาะแต่รอเขาสั่งมาส่งก่อน
ว้าย30,000เลยเหรอ
เขาไม่คุยอ่ะ
คุยไปคุยไป อันนี้ยากอยู่ยากอยู่
คืออะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ
ตอนป้าจีบกว่าจะติดก็ยากอยู่ วันนี้
จีบกว่าจะติดก็ยากอยู่ชานมไข่มุกวันละแก้ว
หาร airdrop กัน
ต้องไปซื้อที่บาร์ใช่ไหมป้า
ใช่
ไปซื้อที่บาร์แล้วก็สั่งชานมไข่มุกใช่ไหม
ใช่ วันไหนป้าไม่อยู่เนี่ยเราก็มาอยู่กับม้านะเข้าใจไหม คุมม้าด้วยม้าชอบไปหา หมอที่โรงพยาบาล
อะไร
หาหมอที่โรงพยาบาลเหรอ
ใช่
ยังไม่มีการอะไรทางนั้น
อะไรทั้งนั้นคืออะไร
เนี่ยสีผมก็เหมือนกันนะเนี่ย
แล้วแรกสีชมพูไม่ใช่หรอน้องดีแลนอะ
สีขาวตอนนั้นไปเจอสีขาวเลย
ลูกปลาทำอะไรลูกปลาไม่
เนี่ยเสื้อก็ใส่เสื้อนี้นะ
จบปูนขวาปะ
เป็นพรหมลิขิตหรือเปล่า
เดี๋ยวไปให้ลองดู
ไม่ใช่แหละ
สีลิขิต
ที่ตอนนี้คือปลาค่อนข้างช่ำชอง
ไม่รับ
อ้าว
เสิร์ฟรับ
ถึงว่าเราโพสหาเดิมพันใหญ่เลย
ยังไม่รับ
ยังไม่รับแสดงว่ามีโอกาสอยู่
ใช่ใช่เพราะว่าไข่ชานมไข่มุกวันละแก้ว
ใช่เราต้องเอามาส่งม้า
โคตรมาโคตร
ม้าเราจะเข้ามาประมาณ3 ทุ่ม ประมาณนั้น
3 ทุ่ม
2 ทุ่ม 3 ทุ่ม
2 ทุ่ม 3 ทุ่ม ทำไมมาดึกจังอ่ะ แต่หนูก็อยู่แหละ
ไม่สงสารหรอ ไปเจอแถวกองปูโดนทิ้งไว้
ไม่ออกมาคุยเหรอครับนี่เอง
ไม่
อยู่ในตู้ทำไม
ไม่
ทำไมครับทำไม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 
ไม่
มาหนน
ไม่รับ ไม่รับไม่รับ
มาหนน
อย่ามาเรียก
มาหนนครับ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  เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย ใครแทงลูกอ่ะ
อ้าว
โอ้แม่ใจร้ายมาก
บางโคตร
อ่ะพี่
บางโคตร
มีรีมัสสลีปแล้วก็ภูผาได้แล้ว
แทงลูกทำไม
กระเป๋า
เรื่องในครอบครัวเป็นสิ่งไม่ดีนะ
พี่มาเคลียร์เลยพี่มา
บอกว่าอย่าเรียก
53
มา
3นะ ใช่กระปู153
เรียกไปเรียกไปเดี๋ยวไป
ไม่ครับ
ไม่
เข้าแล้วเนาะเอ้ยเราสภาก็ซื้อชิ้นส่วนปืนเราโดนจับปะวะ
เรียก
ไม่โดน
มาหนนครับ
ทำอะไรอ่ะ
มาหนน
อย่าเพิ่งเรียกอย่าเพิ่งเรียกอย่าเพิ่งเรียก
ทำทีปืนยิง airdrop
อย่าทำอย่าทำลูก
เขารวย
มาหนนครับมาหนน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 
ไปนั่งหมุนเป็นอะไรนะไปนั่งหมุนอะไรนั่นนะตรงนู้นไปไอ้เหี้ยจะโอนตังค์ เงียบไปนี่
ไปนอนคู่กันนะไปพ่อลูกก็ กูลุงข้างบ้านไม่เกี่ยวแล้วกันนะ
พี่คิวเลขกระเป๋าอะไรครับ
ชุบหน่อย
โอเคโอเค งั้นเดี๋ยวรีบรอแป๊บ คนต่อไปเป็น90ครับเลขกระเป๋า
เดี๋ยวพี่เมฆก็น้อยใจหรอกไม่ได้ตังค์อ่ะ
โอเค
ตายทั้งพ่อทั้งลูกน่าน่ะ
ต่อไปก็เป็นมอง
ดับสิ้นแล้วครอบครัวนี้
170ครับ170
โอ้หันหลังให้ด้วยเลือดเย็นจัดจัด